เราเจอแชมป์ตัวจริงเสียงจริงครับผม
แชมป์เลย
เราเจอแชมป์ตัวจริงเสียงจริงครับนักรบแฟร์แท็กครับผม
แชมป์อยู่ไหนโอ้ โห
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ไอ
ต้องให้รถถังไปล้างแค้นที่ต้องจิตไม่เอาครับผมไม่สู้
้
แต่ผมเชื่อได้ว่าเพชรดำต่อยน็อกแน่นอน วันที่เจอเพชรดำ เรามา
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ขอหัวใจรัวๆให้กับแชมป์บูแชมป์ช่องเจ็ดสีคนล่าสุดหนะครับ
เออ เออรัวรัว
ยินดีกับแชมป์ช่องเจ็ดสีครับผมนักรบแฟร์แท็กครับผมสมควรเป็นแชมป์ไหมครับ ขนาดค่ายแฟร์แท็กนะครับเนี่ยยังแพ้เลยใช่ครับผมค่ายแฟร์แท็กเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับไม่ไหวแล้วโมโหแล้วขึ้นแล้วเฟซไหนเฟซอะไรวะ
เออ
สุดในรุ่นครับนี่เหนือเล็กเป็นไงเดินจิ้มจิ้มตีตีแบ็กแมนนอน แบ็กแมนหลับแล้วปลุกขึ้นมาชูมือนะครับ
นี่ เก็บครับ
แก้มือหน่อยผมไม่สู้ผมไม่สู้อย่าให้ผมไม่แก้ผมไม่ต่อย
ถ้าจะแก้มือก็ต้องเอาเชือกออก
แรงตายจริงครับผมต้องได้แชมป์นี่ครับเหมาะสมครับเฮ้ยมึงไปหาเข็มขัดมาดิเฮ้ยเอามาเอามา
เข็มขัดอะไร
สมประท้วงนี่แชมป์
เออเออเออ
แชมป์ครับแชมป์ ยินดีกับแชมป์ช่องเจ็ดสีคนล่าสุดด้วยครับ
เออ
ถ้วยแชมป์ครับคุณได้
เออ
ทีนี้ ไปหอนปีใหม่ สวัสดีครับปีใหม่ ชนะตั้งแต่ในมุ้งแล้วใช่ครับผม เวนมากครับถูกต้องครับมาเลยเม้นก็มาเม้นก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องเจ็ดสีจีกทุกกระเป๋าตังค์ไม่ได้เล่นนะครับไม่เล่นแต่ ผิดหวัง
เจ็บใจครับเจ็บใจครับเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ
นะ แชร์ไปหน่อย เจ็บไหมจันเอ๊ยยับนะเย่
ยับนะแจ๊
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แชมป์ต้องคนนี้ครับนักรบ นี่ครับถูกต้องครับกรรมการตัวเบิร์นห้ามถูกต้องครับโอ้ยกด
กดอย่างเดียวครับกดอย่างเดียว
เอ้ยกดไว้กดไว้แบ็กแมนนอนแล้วนอนยกสาม
เออ
นอนยกสามบอกไอ้มึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ผมถามหน่อยจับแล้วไถนาให้แบ็กแมนต่อยอยู่เนี้ย ต่อยอยู่เนี้ย มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ครับผม มันไม่ใช่นะครับ เฮ้ยผมไม่เล่นนะผมไม่ได้เล่นแต่แบบคือการเตรียมตัวสอนเทคนิคอะไรเนี้ยการออกแบบการชก
ไม่เล่นไม่เล่นครับ มันเสียดายครับเสียดายโอกาสครับผม
แล้วก็เขาตั้งใจมากเขาเก็บตัวไม่ไปบ้านไม่กลับบ้านไม่ไปเที่ยวไหนเลยปีใหม่ซ้อม นะครับแล้วเสียบรรจงแล้วคุณเปรม
ครับบำรุงดีครับดูแลดีมากครับ
ดูแลดีบำรุงดีทุกอย่างดีหมดนักมวยสะดุดอะไรรักษาดูแลดีหมดครับเพื่อไฟนี้ครับแล้วก็ความใฝ่ฝันของเขาด้วย นะครับว่าอยากจะเป็นแชมป์ ออกโดนเตะกันคอสุดโดนหมัดสุด คุณไม่ให้คะแนนเลย แดงต่อนะครับแดงต่อ 3-1 คุณไม่ให้คะแนนเลย
เออ
วงการมวยจะเสื่อมเสียนะครับผมนะผมดูนะครับว่าผมอยากให้วงการมวยเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าคือ แบบถ้าตัดสินแบบโปร่งใสมันดีที่สุดนะครับ เราเอาอาวุธมวยดีกว่าครับผม
ว้า
แชมเปี้ยนช่องเจ็ดสี
บริเดอี
นี่แชมเปี้ยนช่องเจ็ดสีครับผม
นักรบ
โอ้ แชมป์
เออ
มวยไทยเจ็ดสีจีกทุกความมัน
เออ
ผมไม่ได้ไปชกเอง
เออ
ผมไม่ได้เสียผมว่าผมไม่ได้เล่นเพราะผมวิจารณ์ให้แบ็กแมนเหมือนกันเพราะว่าลูกโกง
เออ เออ เออ
นะครับ ผมไม่ได้ใช้สีเสื้อแฟร์แท็กครับผมอยู่จิตรเมืองนนท์นะครับแต่ได้มาซ้อมที่นี่และได้มาดูการฟิตซ้อมได้มาดูการเลี้ยงดูของทางค่ายแฟร์แท็กนะครับ
ครับผม
คือดีมากทั้ง
ครับ
นายเปรมนะครับแล้วก็เสี่ยบรรจง
เสียบรรจงครับดูแลดีมากครับ
ดูแลการกินถึงแม้ผมเป็นคนนอกนะเขาดูแลทุกอย่างครับอาหารการกินเขามีให้ทุกวันครับผม
ครับผม
เจ็บไข้ไม่บายเขารักษาคือเขาทุ่มเทมากกับนักมวยนักมวยก็เลยมีกำลังใจซ้อม
ครับ ครับผม ครับ
ตั้งใจซ้อมไม่ไปเที่ยวมีระเบียบวินัย เสี่ยครับเสี่ยบรรจงครับอายุเยอะแล้วครับต้องมานั่งตื่นเช้ามานั่ง คุมนักมวยตกเย็นก็ต้องมานั่งคุมนักมวยทั้งที่บางครั้งเสี่ยเขาไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้แต่แกต้องแบกสังขารมาคือ
คือ
มาดูแลนักมวยเพราะแกรักแล้วก็อยากให้ออกไปชก
มาดูแลนักมวย ครับ ครับ
แบบอย่างสมเกียรติคือไม่ได้อายคนอื่นเขา
ใช่ครับ
เสี่ยต้องมาดูแลทุกช็อตคือแบบนี้ผมยอมรับหัวใจเสี่ยมากกับคุณนายเปรม นายเปรมคือคุมทุกช็อตคุมบางทีพ่อไม่ได้มาก็เสี่ยบรรจงไม่มาก็คุณเปรมก็ต่อยอดดูแลทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับดูแลดีมากครับผม
ต้องมาคุม คือเพื่อที่จะให้นักมวยของเขาเนี่ยในค่ายเขาทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นธนันชัยใช่ไหมธนนชัยเฟอร์รารี่หรือใครก็ตามที่อยู่เสมาเพชรอยู่ในค่าย
เฟอร์รี่ เสมาเพชร ครับผม
ได้ออกไปชก
ดูแลดีมากครับผม
ได้ดีครับคือแบบไม่ให้หมดแรงคือวิ่ง คือถ้าใครไม่วิ่งคือโดนด่าแน่นอนคือนี่ผมยอมรับ
โดนแน่นอนครับโดนแน่นอนครับ
ขนาดผมยังโดนเลยครับนะผมคนนอกนี่คือแกคุมดีมากคือต้องยอมรับเขาตรงนี้นะครับคือแกดูแลมวยด้วยใจจริงๆคือไม่หวังได้กับมวยนะครับแล้วผลตอบรับ ของไฟเนี้ยของนักรบ มวยในค่ายแกนะที่ผมคนนอกผมเห็นแล้วแบบไม่โอเคผมเลยต้องมาไลฟ์สดแทนนะครับผมเลยต้องมาไลฟ์สดพูดแทนทั้งที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายนะครับผมคือคนนอกมาซ้อมมวยแต่ผมเห็นใจ
อยู่เราอยู่ เราอยู่
คือคนทำมวยคือเห็นใจเสี่ยบรรจงแล้วก็นายเปรมนะครับ
ครับ ใช่ครับ ทำด้วยใจครับใกล้ครับผม
ที่ทำมวยที่ผมมาดูนะครับ ผมค่ายจิตรเมืองนนท์ก็จริงแต่ผมมาดูค่ายแฟร์แท็กทำมวยคือทำไปสู้
ครับ
คือถ้าหมดแรงเนี่ยหรือไม่สบายหน่อยเนี่ยเขาถอนเขาจะไม่ชก
ถอนครับไม่ให้ต่อยครับ
อายเขาเขาจะไม่แพ้อายเขาคือแบบว่าเห็นใจครับนักรบมันไม่ได้กลับบ้าน คือมันตั้งใจซ้อมมากคือผมดูมันออกแบบ มันต้องเหนื่อยทุกอย่างเหนื่อยแบบสู้เพื่อแชมป์เพื่อเข็มขัดนะครับ ถ้าเราแพ้วิชามวย หรือแพ้น็อกหรือแพ้อะไรแพ้ไม่มีแรงหรือแพ้ไม่สู้หรืออะไรเงี้ยเรายอมรับแต่นี่คือแบบโอ้โหเดินทำตั้งแต่ยกแรกครับผม
แพ้ไม่มีแรงเงี้ยไม่มี ครับ
แล้วเขามีอาการตลอดนะครับ โอ้โหคือน่าเห็นใจมากครับ ถึงแพ้จะได้ใจคนทั้งประเทศใช่ครับต้องตบมือให้ครับ แชมป์แบบนี้ไม่ปลื้มใช่ครับผมต้องปรบมือให้นักรบนะครับคือ
เขาบ้างเราบ้าง
ผมคิดว่าเขาสู้ดีมากวันนี้เขาสู้ดีมากเขาสู้ทุกรูปแบบเลยในเขาสู้นอกเขาก็พยายามสู้ นะครับเททิ้งแบบโอ้ย
หลับนี่หลับ
คือหลับไปแล้วพักหนึ่งแล้วสะดุ้งตื่นมาตกใจว่าอ๋อยังชกอยู่
เรา
มวยไม่แพ้ใช่ครับผมมวยผมว่ามวยมันล็อกเหมือนหวยครับผมก็ว่านะอันนี้ล็อกเห็นชัดนะเปรียบเทียบไอโลก็เห็นหกกับ
โอไปเอียวเรียบร้อย11ไฮโล
เอียว ก็เป็นกำลังใจให้นักมวยนะครับแล้วก็คนทำมวยค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับแล้วสู้ๆกันต่อไปนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่จอมโหดครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นอกเวทีกับพี่ได้นะต่อให้สอง วันนี้แพ้แบบงงโชคดีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จมูกครับ
ได้ครับพี่โหด แล้วเจอกันพี่โหด ไฟหน้าเอาไม้หน้าสามก็ผมว่าไม้หน้าสามก็ไม่ได้
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่
ผมว่าแดงนอนหลับไปประมาณสัก3 วันก็ต้องชูมือนะครับ แพ้ชนะได้ใจคนดูทั้งประเทศครับผมต้องตบมือให้นักรบครับ
นี่ได้เข็มขัดแล้ว
เป็นกำลังใจกันต่อครับ
นี่ได้มาแล้วนี่
เข็มขัดครับ แชมป์ช่อง7สีครับก็ต้อง
เจ้าของสีเสื้อดาวแบ็คแมนเขาไม่ได้ด่ากรรมการ
นะ
อัจฉริยะ นี่ไง
โอ้โหนี่ครับไหนอะดูขอดูหน่อย ขอดูนะครับเห็นว่ามีข่าวลงท่าน อัจฉริยะ เรืองรัตพงศ์นะครับเรืองรัตนพงศ์ผมขอโทษด้วยถ้าเอ่ยไม่ถูกต้องนะครับเปิดใจที่แบ็กแมนออัจฉริยะชนะเพราะกรรมการช่วยถามจากใจมันน่าภูมิใจตรงไหน
เปิดใจ
ที่ได้แชมป์และเสื้อไร้และเสื้อไร้สามารถ กรรมการตัวเบิร์นก็บัตรชงบัตรซบจริงๆห้ามมวยกลัวแบ็กแมนไม่ชนะ
บัดซบจริงๆ
มวยแบบนี้ถ้าไม่ใช่ต่อยช่อง7วันนี้ไม่มีทางชนะได้เลยมันทุเรศไม่สมศักดิ์ศรี นี่นะครับข่าวนะครับข่าวล่าสุดนะครับ ต้องขอบคุณ ทางค่ายออัจฉริยะที่เข้าใจนะครับสุดยอดมากครับผมสุดยอดมากครับผม
ครับผม ครับผม แชร์
สุดยอดมากครับหัวใจครับสุดยอดครับวงการมวยเราต้องเจริญก้าวหน้านะครับ
ครับผม เราต้องเดินต่อไป
นะครับผมนะ
นะต่อไปนะต่อไปนะ
ผมบอกแล้วนะสมาชิก เป็นไงฮะปะโท
ยังไงอ่ะ
มาฮะ เป็นเรื่องอะไรนี่นะฮะ
นักรบโดนไถนากี่ก้าวประมาณ 5-6 ก้าวครับผมไม่แยก
โอ้โหไถนา
ไม่แยก
ต่อยสับศอกคือถ้านักรบโดนไถนาและโดนศอกโป้งลงไปต้องนับแน่นอนไม่เตือน
เรียบร้อย นับ นักรบขยันเดินออกอาวุธดูสิโอ้โหเดินทุกยกครับผม
นะครับ ค้างคาวปีกหักน้องสู้ๆครับผม
นักรบแก้มือมาเทียสโอ้โหใครก็ได้ครับผมให้จะขึ้นรายการมา
นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกนะครับ
ครับ
วันนี้นักรบก็ชก4 รุม
ครับผมไม่เป็นไรครับก็แพ้แล้วก็ยอมรับครับผม
1 นะครับ ก็ทำเต็มที่แล้ว ครับก็อยาก
ครับ
พูดอะไรกับ
ก็
แฟนมวยหน่อยเอาพูดดีๆ
ฝากขอโทษ FC นักรบแฟร์เท็กซ์แล้วก็ FC ค่าย แฟร์เท็กซ์ทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณใครเป็นพิเศษว่าไป
ก็ต้องขอบคุณเสี่ยบรรจงครับขอบคุณนายเปรมครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับผม ดูแลผมมาตลอดครับ
นะ
ครับ
ก็ได้กลับมาภาคนี้ก็
ผลักดันมาตลอดครับครับผม
จากที่ไม่มีใครมอง
ใช่ครับ
ก็มาได้มาอยู่ค่ายแฟร์เท็กซ์
ครับผม
แล้วจนมาสร้างฟอร์มชนะกิ่งซางชนะก็ถือว่าเบอร์ต้นๆ
ครับ
แล้วไฟนี้ก็ชนะแบ็กแมนอีก
อ่ะเกมขัดยี่ได้แล้ว
<laughs> ก็ถือว่าแชมป์ไร้ความสามารถครับผมก็ เป็นผมผมก็ไม่กล้ารับเข็มขัดนะผมบอกตรง
ใช่ครับแต่ผมก็รับแล้วครับเนี่ย
นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้พวกผมขอตัวแพ้กันไปก่อนเฮ้ย
ขอลา
เย็บเย็บเจ็บนะเย็บนะเย็บนะเย
อย่ามาแกเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบอย่า
ต้องซ้ำอีกรอบเล็บ